สวัสดีค่ะ นาเดียรามาวดีโชคมานุสรณ์ค่ะ
ณัฐฐา ภาภิรมย์อมทองค่ะ เราสองคนรับหน้าที่เป็นพิธีกรในวันนี้ค่ะ
ใช่แล้วล่ะค่ะ ท่านผู้ชมจะพบกับพวกเราสองคนได้ใน The Show
รายการที่มีดีต้องเอามาโชว์ มีโชว์ต้องเอามาแชร์ค่ะ ซึ่งเราสองคนจะมาพบท่านผู้ชมเป็นประจำในช่วง Star Gossip กับเรื่องราวกิจกรรมความเคลื่อนไหวของพวกเราชาว Star Maker ใครไปทำอะไรที่ไหนอย่างไรเราก็จะนำมาเล่าสู่กันฟังค่ะ
ใช่แล้วล่ะค่ะ ไม่ว่าจะร้อง จะเต้น จะเล่นหรือพูดนะคะทำได้ทุกอย่างเลยค่ะ ขออย่างเดียวอย่าเป็นสิ่งที่ไม่ดีแล้วก็เป็นสิ่งที่สังคมไม่ยอมรับก็พอค่ะ
งั้นเรามาเริ่ม gossip แรกกันเลยดีกว่านะคะนาเดีย
จัดไปเลยค่ะ
สำหรับวันนี้ออมทองก็มีกิจกรรมความเคลื่อนไหวของพวกเราชาว Star Maker กับงานอนุบาลในดวงใจ ซึ่งจัดขึ้นที่เดอะมอลล์บางกะปิเมื่อวันที่ 16-19 กรกฎาคม 2558 ที่ผ่านมานี้เองค่ะ
ผู้สนับสนุนทุกท่านที่ได้มีส่วนร่วมให้การจัดงานดังกล่าวนี้เกิดขึ้น
เป็นเด็กที่มีความคิดสร้างสรรค์ สามารถแก้ปัญหาได้นะคะ
สำหรับผู้ใหญ่ใจดีคณะผู้สนับสนุนค่ะ
บริษัทเดอะมอลล์กรุ๊ปจำกัด ร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชน และบริษัทไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน ได้จัดงานเดอะมอลล์อนุบาลในดวงใจขึ้น เพื่อช่วยให้ผู้ปกครองได้ค้นหาอัจฉริยภาพของลูกน้อยของตนเอง โดยภายในงานก็จะมีกิจกรรมและบูธการศึกษาต่างๆ มากมาย ที่มาร่วมงานในครั้งนี้ โดยเด็กๆ และท่านผู้ปกครองก็สามารถเดินชมและปรึกษาได้ทุกบูธเลยค่ะ และหนึ่งบูธที่ได้รับความสนใจเป็นอย่างมากจากเด็กๆ และผู้ปกครอง นั่นก็คือบูธของ Star Maker ของพวกเราค่ะ ซึ่งคุณครูจากสาขาบางกะปิและสาขาฟิวเจอร์พาร์ครังสิตได้ร่วมกันออกบูธเพื่อแนะนำหลักสูตรต่างๆ ของสถาบัน
สวัสดีนะคะเด็กๆค่ะ สวัสดีค่ะก่อนลูกสวัสดีค่ะ วันนี้หนูมาจากโรงเรียนอะไรคะเนี่ย ยอดเยี่ยมเลยเด็กๆเก่งจริง ๆ เลยนะคะ ใครชอบร้องเพลงบ้าง
และที่สำคัญงานนี้ก็ไม่พลาดที่เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ คนเก่งของ Star Maker จะขึ้นไปวาดลวดลายโชว์ความสามารถกันค่ะ ซึ่งก็มีหลากหลายความสามารถและก็ได้รับความร่วมมือจากหลาย ๆ สาขาเลยทีเดียว ที่ส่งน้องๆ มาร่วมโชว์ความสามารถกันในครั้งนี้ โดยน้องๆจากสาขางามวงวานและสาขาบางนา นำโดยน้องเบนซ์ น้องทอสน้องผิงหยางจากเวที The Voice Kids และเนิร์ดจากเวที Star Kids ได้รับเกียรติให้โชว์ความสามารถในการเปิดงานในครั้งนี้อีกด้วย และก็อย่างที่บอกนะคะ ยังมีอีกหลายๆ คนเลยทีเดียว ที่มาร่วมโชว์พลังเสียงกันในงานนี้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคุณจูน โจอี้ เปียโน อานู ใบเฟิร์น จากสาขาบางนา คุณทีมจากพระราม2คุณโอปอ ออมสินจากปิ่นเกล้า คุณโฟโมสฟีฟ่าจากพารากอน คุณแพรวารัตนาธิเบศรและแน่นอนเจ้าบ้านอย่างบางกะปิและฟิวเจอร์ ก็ส่งคุณพิมพ์ น้ำอิง และนาเดียก็ไปร่วมโชว์มาด้วยค่ะ
Now if you need me, call me. No matter where you are, no matter how far. Don't call me baby.
Just call out my name, I'll be there in a hurry. You don't have to worry.
Oh baby, ain't no
ซึ่งเยาวชนรุ่นใหม่ควรพัฒนาศักยภาพของสมองทั้งสองด้านของเด็กๆไปพร้อมๆกันทำให้ได้รับความสนใจจากผู้ปกครองเป็นอย่างดีเลยทีเดียวค่ะ แล้วเรายังได้พูดคุยกับเพื่อนๆศิลปินรุ่นเยาว์กันอีกด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงกัญญาพัฒน์บุญสิริถากร ชื่อเล่นชื่อน้องเบนค่ะ
ชื่อเด็กหญิงยมนพัฒนาพัทโรดม ชื่อเล่นชื่อเนิร์สค่ะ
เด็กชายภูริระเบิดยากุล ชื่อเล่นชื่อว่าทอสครับ
เด็กชายณัฐพัฒน์พิชยานนท์ชื่อเล่นชื่อน้องผิงหยางครับ
การแสดงออกมากๆเลยนะเวลาหนูขึ้นเวทีเหมือนทางสถาบัน Star Maker ในแต่ละเดือนเขาก็จะมีเวทีให้ขึ้นหลายครั้ง ซึ่งทำให้หนูรู้สึกมั่นใจในการโชว์ และก็ในการประกวดได้มากขึ้นค่ะ
เวที Star Maker นะครับ อย่างที่พูดคือร้องเล่นเต้นพูดนะครับ ที่ Star Maker นะครับมีเวทีให้ขึ้นเยอะมากเลยครับ แล้วก็จะฝึกให้ความตื่นเต้นเนี่ยมันลดลงลดลงนะครับ ถ้าขึ้นเวทีแล้วตื่นเต้นอย่าห่วงนะครับ เพราะความตื่นเต้นนั้นมันจะลดลงลดลงครับ
ก็อย่างที่พี่ทอสเขาว่านะครับ มีเวทีหลายเวทีให้ขึ้นนะครับอยากชวนให้เด็กทุกคนที่ชอบการร้องเพลง แล้วก็ชอบเต้นมาเรียนที่ Star Maker นะคะ
จับมือกันประสานอารมณ์เพลงเปล่งเสียงร้อง
เป็นยังไงบ้างคะนาเดียแหมแหมแหมสวยเชียวนะว่าแต่สนุกไหม
ก็สนุกนะแต่ว่ารู้สึกตื่นเต้นมากกว่า เพราะว่างานนี้มีผู้ใหญ่ไปเยอะมากๆเลย แล้วก็มีท่านรัฐมนตรีไปเปิดงานอีกด้วย ก็ต้องถือว่าเป็นอีกหนึ่งงานที่ให้ประสบการณ์ที่ดีมากๆเลยแหละ
ใช่นั่นสินะว่าแต่คราวนี้นาเดียมี gossip อะไรมาเล่าให้อำทองและท่านผู้ชมฟังและดูกันบ้างคะ
แน่นอนอยู่แล้วค่ะ ก็วันนี้นะคะนาเดียก็มีอีกหนึ่งความสามารถของพวกเราชาว Star Maker กับโครงการซีซ่าที่ถือว่าเป็นโอกาสที่ดี แล้วก็หาที่ไหนไม่ได้อีกแล้ว กับการที่จะได้ฝึกประสบการณ์ดีๆบนเวทีระดับประเทศแบบนี้ค่ะ
แต่รู้สึกจะมีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ บางคน ได้มีโอกาสไปร่วมกิจกรรมกันมาบ้างแล้วใช่ไหม
ใช่แล้วเพราะว่าโครงการซีซ่าอย่างที่ครูอ้วนได้พูดรายละเอียดไปในรายการแล้วนั้น จะจัดขึ้นทุกเดือนตลอดจนถึงเดือนธันวาคม 2558 นี้เลยนะ
เยี่ยมไปเลยอ่ะ งั้นอยากดูแล้วแหละว่าเดือนสิงหาคมนี้มีใครไปโชว์ความสามารถกันมาบ้าง
โอเคงั้นไปชมกันเลยค่ะ
ไฟ มีพลังความฝันไม่ไกล
สวัสดีค่ะ หนูเป็นเด็กชอบกล้อง
โลกสุขสันต์ด้วยเพลงกล่อม โลกสุดสวยด้วยมือสร้าง
สวัสดีค่ะชมพู่กำมลาทองยินศรีค่ะ วันนี้ก็รับหน้าที่พิธีกรภาคสนามนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราก็จะพาทุกคนมาชมกับบรรยากาศเบื้องหลังของงานศิลปากรคอนเสิร์ตชื่อชุด ยิ่งกว่ารักเพลงเพื่อแม่ค่ะ เราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะว่าน้องๆเขาทำอะไรกันอยู่ค่ะ ชื่ออะไรเอ่ย
อายค่ะ
มาจากสาขาอะไรคะ
รัตนา
หนูมาร้องเพลงอะไรเอ่ย
แม่สุภา
รู้สึกยังไงบ้างคะตอนนี้ตื่นเต้นไหมเอ่ย
ตื่นเต้น
ค่ะชื่ออะไรคะ มาจากสาขาอะไรเอ่ย พูดหน่อยพูดหน่อย
พระราม2ครับ
วันนี้มาร้องเพลงอะไรคะ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
เพียงพอค่ะ
มาจากสาขาอะไรคะ
บางนาค่ะ
วันนี้มาร้องเพลงอะไรเอ่ย
ตื่นเถอะชาวไทย
ตื่นเต้นกันไหมคะ ตื่นเต้นกันไหมเอ่ย ค่ะขอบคุณค่ะ บ๊ายบายบาย และนี่นะคะก็เป็นภาพบรรยากาศเบื้องหลังงานศิลปากรคอนเสิร์ตนะคะ แต่อีกสักครู่พวกเราจะขึ้นไปโชว์การแสดงกันแล้วนะคะ โปรดติดตามตอนต่อไปนะคะ
สำหรับโครงการซีซ่านั้นเป็นโครงการที่ Star Maker Voice Academy ร่วมกับวงดุริยางค์กรมศิลปากร โดยภายใต้แนวคิดของครูอ้วนกับการที่จะส่งเสริมให้นักเรียน Star Maker มีการเรียนรู้และประสบการณ์ตรงให้มากที่สุดและดีที่สุด จึงได้เปิดโอกาสให้กับนักเรียนทุกคนได้มีส่วนร่วมกับกิจกรรมในครั้งนี้ ภายใต้เงื่อนไขการฝึกซ้อมอย่างจริงจังและทุ่มเท ก็เพื่อประโยชน์ของผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยภายในเดือนสิงหาคมนี้ จัดขึ้นในตอนยิ่งกว่ารักเพลงเพื่อแม่ ซึ่งตอนนี้มีน้องๆ เพื่อนๆ พี่ๆ จากสาขาต่างๆ มากมาย มาร่วมแสดงกันในตอนนี้ ซึ่งบรรยากาศก็เต็มไปด้วยความสุขความสนุกและความภาคภูมิใจของทุกๆ คน รวมไปถึงครอบครัวอีกด้วยล่ะค่ะ โดยที่ The Show ก็ไม่พลาดที่จะเก็บภาพบรรยากาศมาฝากท่านผู้ชมกันค่ะ
ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีของเราที่ทางโรงเรียนได้จัดส่งนักเรียนที่มีศักยภาพสูงมาให้เรา ได้ มาร่วมร้องบรรเลงกับเรานะครับขอบพระคุณมากเลยครับเป็นเพลงที่ยาก รายการนี้เป็นเพลงที่ยากพอสมควรไม่ยากพอสมควรยากมากฮะและเด็กก็ทำมาได้ดีด้วยแล้วก็แถมมี ท่าลีลาได้สวยงามมากคือประทับใจมากครับก็อยากฝากถึงน้องๆทุกคนในที่ Star Maker นะครับว่าอยากจะให้น้องๆทุกคนที่มีความสามารถได้มาได้ร่วมร้องกับวงของเราติดต่อมาได้เลยทางผ่านทางโรงเรียนมาได้เลยนะครับ
คิดไม่ถึงเลยนะคะว่าเด็กๆรุ่นนี้แล้วเด็กมากด้วยนะคะจะได้ ร้องเพลงซึ่งคุณพ่อประพันธ์มาเมื่อ 80 ปีมาแล้วนะคะคงจะต้องขอขอบพระคุณครูอ้วนมากๆและเป็นแฟนครูอ้วนด้วยนะคะขอขอบพระคุณมากที่ได้ปลูกฝัง เพลงในอดีตที่ยังเป็นประโยชน์ให้กับเด็กๆรุ่นนี้นะคะค่ะทายาทวิจิตรวาทการรู้สึกซาบซึ้งประทับใจมากขอบพระคุณค่ะ
ดีใจจังเลยที่มาเห็นวันนี้แล้วก็เด็กๆพร้อมใจกันแสดงอะนะคะแล้วก็อยากจะให้อันเนี้ยเป็นตัวอย่างสำหรับอนุบาลนะคะหรือโรงเรียนต่อไปเนี่ยให้มาฝึกอย่างเงี้ยแล้วก็จะได้มีเลือดรักชาติค่ะ <chuckles> ขอบคุณนะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะกับความสามารถของพวกเราได้รับการชื่นชมทั้งในและนอกสถาบันแบบนี้ ก็ต้องยกความดีความชอบให้กับนักแสดงทุกๆคน แล้วก็ท่านผู้ปกครองทุกๆท่านด้วยนะคะ รวมไปถึงท่านผู้บริหารและครูผู้ดูแลของ Star Maker ทุกๆคนค่ะ
โหยอยากไปบ้างอ่ะ
เสียดายละสิ
อ้าวว่าแต่ถ้าออมทองและเพื่อนๆคนอื่นสนใจอยากจะไปร่วมกิจกรรมระดับประเทศแบบนี้บ้าง ต้องทำยังไงคะนาเดีย
อ๋อ ไม่ยากเลยว่าจะพูดอยู่พอดีเลยอะ
ทำไงอ่ะ
ก็ถ้าออมทองหรือเพื่อนๆ คนไหนสนใจกิจกรรมดีๆ แบบนี้นะคะ ก็สามารถสอบถามรายละเอียดได้ในสาขาที่ตัวเองที่เรียนอยู่ค่ะ แล้วก็พี่ๆประชาสัมพันธ์และคุณครูที่ดูแลก็จะให้คำแนะนำได้ดีเลยทีเดียวค่ะ
อย่างนี้นี่เองว่าแต่ถ้าใครสนใจอยากจะไปร่วมกิจกรรม สามารถทำตามที่นาเดียบอกได้เลยนะคะ
ใช่แล้วล่ะค่ะ แต่ว่าเรายังมีอีกหนึ่งก็สิบหนึ่งที่จะมาเล่าให้ผู้ชมฟังไม่ใช่หรออมทอง
อันนั้นแน่นอนอยู่แล้วค่ะนาเดีย เพราะออมทองก็ได้เตรียม gossip มารอไว้อยู่แล้ว กับการประกวด Star Maker Singing Teens Contest 2015 ซึ่งก็ได้ผู้ชนะเลิศกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ
มีไฟ มีพลัง ความฝันไม่ไกล
หลังจากที่ Star Maker Voice Academy ได้จัดการประกวดร้องเพลงสำหรับบุคคลทั่วไป กับโครงการ Star Maker Teens Contest ครั้งที่ 1 ก็ได้รับความสนใจจากผู้ที่มีใจรักในเสียงเพลงเป็นจำนวนมาก ซึ่งก็ได้ทำการแข่งขันในรอบชิงชนะเลิศกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ในวันที่ 26 กรกฎาคม 2558 ที่ผ่านมานี้ณ Star Maker สาขางามวงวาน โดยรางวัลชนะเลิศได้แก่คุณวารีบุญนาค รับเงินรางวัลมูลค่า 11,000 บาท พร้อมเกียรติบัตร รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งได้แก่คุณจักรชัยโภคสมบัติ รับเงินรางวัลมูลค่า 7,000 บาท พร้อมเกียรติบัตร และรองชนะเลิศอันดับ 2 ได้แก่คุณปัทมามารศรีรับเงินรางวัลมูลค่า 3,000 บาท พร้อมเกียรติบัตรค่ะ
มีไฟ มีพลัง ความฝันไม่ไกล
ขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ได้รับรางวัลในครั้งนี้ด้วยนะคะ ใครที่พลาดโอกาสในปีนี้ ปีหน้ากลับมาร่วมกิจกรรมกับเรากันใหม่ได้นะคะ
ใช่แล้วล่ะค่ะ เตรียมตัวฝึกฝนฝึกซ้อมกันให้ดีๆ รับรองว่าจะต้องมีครั้งที่ 2 3 4 แล้วก็ 5 แน่นอนค่ะ ยังไงก็ติดตาม The Show กันให้ดีๆนะคะ ถ้ามีข่าวอะไรจะรีบนำมาบอกกันเลยค่ะ
ทุกกิจกรรมทุกเวทีที่ทางสถาบันพยายามสรรหาให้นั้น ก็เพื่อเป็นการเสริมสร้างประสบการณ์ และการเรียนรู้ได้อย่างมั่นใจนั่นเองค่ะ
ใช่แล้วล่ะค่ะ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างล้วนแล้วแต่จะต้องใช้เวลาในการฝึกฝน ส่วนจะมากหรือจะน้อยก็ขึ้นอยู่กับตัวเองเป็นสำคัญแล้วล่ะค่ะ
และเรายังมีกิจกรรมต่างๆ อีกมากมาย รอให้ท่านผู้ชมไปเสริมสร้างประสบการณ์ ไม่ว่าจะเป็นการร้อง เล่น เต้น พูด เก่งได้อย่างฝันต้อง Star Maker นะคะ
โดยที่ท่านผู้ชมสามารถเข้าไปสอบถามรายละเอียดต่างๆ หรือจะอัปเดตกิจกรรมผ่านทางแฟนเพจของพวกเรา Star Maker Show ค่ะ
หรืออยากจะเข้าไปดูข้อมูลหลักสูตรต่างๆ ก็สามารถทำได้ง่ายเพียงแค่เข้าไปที่ www.starmakeracademy.net แค่นี้ท่านผู้ชมก็สามารถได้รายละเอียดที่ต้องการไปเป็นเรียบร้อยแล้วค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้พวกเราก็หวังว่ากิจกรรมที่นำมาเสนอ ก็จะสามารถช่วยสร้างแรงบันดาลใจให้กับท่านผู้ชมได้บ้างนะคะ
ใช่แล้วล่ะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคราวนี้หรือคราวหน้า ใครไปทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่ The Show จะตามไป gossip มาฝากท่านผู้ชมกันค่ะ
สำหรับวันนี้หมดเวลาของพวกเราแล้วกลับมาพบกับ Star Gossip กันได้ใหม่ในคราวหน้ากับ The Show
รายการที่มีดีต้องมาโชว์ มีโชว์ต้องเอามาแชร์ค่ะ วันนี้ต้องขอลาไปก่อนและขอกล่าวคำว่า
สวัสดีค่ะ
ก็ไม่เข้าใจว่าต้องทำยังไงอะ